วันที่ 24 ไม้กายสิทธิ์ คุณเคยนึกอยากได้ไม้กายสิทธิ์เพื่อจะได้โบกช่วยคนที่คุณรักไหม เอาล่ะ ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่า คุณใช้ไม้กายสิทธิ์จริงๆของชีวิตช่วยคนอื่นๆได้ เมื่อคุณอยากช่วยใครสักคนอย่างแรงกล้า คุณก็มีพลังอันแข็งแกร่ง แต่เมื่อคุณส่งพลังนั้นไปด้วยการสำนึกรู้คุณ คุณก็มีไม้กายสิทธิ์ที่ช่วยคนที่คุณห่วงใยได้จริงๆ พลังงานจะไหลไปสู่ที่ที่คุณส่งความตั้งใจไป ดังนั้นเมื่อคุณส่งพลังงานแห่งการสำนึกรู้คุณ ไปยังความต้องการของใครคนหนึ่งคนใด นั่นก็คือที่ที่พลังงานมุ่งไป นี่คือเหตุผลเดียวกับที่พระเยซูตรัสขอบคุณก่อนพระองค์จะทรงแสดงปาฏิหาริย์ การสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่แรงแห่งพลังงานนั้นแท้จริง และเมื่อเข้าคู่กับพลังงานจากความปรารถนาของคุณ จึงเหมือนมีไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือ ผู้ที่รอคอยไม้กายสิทธิ์ย่อมไม่อาจมองเห็นว่าตัวเขานั่นแหละคือไม้กายสิทธิ์ ทอมัส แลนเนส ผู้ฝึกสอนการพัฒนาตนเอง หากคุณมีสมาชิกในครอบครัวมิตรสหายหรือใครที่คุณห่วงใย ซึ่งกำลังมีปัญหาด้านสุขภาพกายเดือดร้อนเรื่องการเงินไม่มีความสุขในการทำงาน เครียดทุกข์ทรมานจากความสัมพันธ์ที่เพิ่งสิ้นสุด สูญเสียความมั่นใจในตนเองทรมานจากปัญหาทางจิต หรือรู้สึกแย่เกี่ยวกับชีวิตตน คุณอาจใช้แรงแห่งการสำนึกรู้คุณที่มองไม่เห็น ช่วยเขาในเรื่องสุขภาพ ทรัพย์สินและความสุข การโบกไม้กายสิทธิ์เพื่อสุขภาพของคนอื่น ให้นึกจินตนาการว่าสุขภาพของคนคนนั้นได้รับการฟื้นฟูเต็มที่แล้ว และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ด้วยความรู้สึกยินดีเต็มหัวใจที่ได้รับข่าวว่าเขาหรือเธอมีสุขภาพสมบูรณ์อีกครั้ง คุณอาจนึกจินตนาการว่าคนคนนั้น โทรศัพท์มาบอกข่าวนี้แก่คุณหรือจินตนาการว่าเขามาบอกคุณด้วยตนเองและมองเห็นและรู้สึกถึงปฏิกิริยาของคุณเมื่อได้รับทราบจริงๆ เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณในตอนนี้เหมือนตอนที่คุณได้รู้ข่าวว่าสุขภาพของคนคนนั้นฟื้นฟูขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็รับประกันได้ว่าการสำนึกรู้คุณที่คุณรู้สึกนั้นจริงใจและทรงพลังเท่าที่จะเป็นไปได้ ในการโบกไม้กายสิทธิ์เพื่อช่วยคนที่คุณรักในเรื่องทรัพย์สินของเขา ให้ทำตามปฏิบัติการมหัศจรรย์เดียวกันนี้ และรู้สึกสำนึกรู้คุณเท่ากับเมื่อเขาได้ทรัพย์สินตามต้องการแล้วในตอนนี้ นึกจินตนาการว่าฐานะทางการเงินของเขาได้รับการฟื้นฟูเต็มที่และเรียบร้อยแล้ว และคุณกำลังจะกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ เพราะคุณเพิ่งได้รับข่าวอันน่าทึ่งนี้ ถ้าคนที่คุณรู้จักกำลังอยู่ในช่วงลำบาก แต่คุณไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรแน่ หรือถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือมากกว่าหนึ่งด้าน คุณก็ทำปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้ได้ และโบกไม้กายสิทธิ์ด้วยการขอบคุณความสุขของเขาหรือสุขภาพของเขา ทรัพย์สินของเขาและความสุขรวมกันทั้ง3อย่าง วันนี้ให้เลือกคน3คนที่คุณห่วงใย ซึ่งกำลังต้องการสุขภาพที่ดี ต้องการทรัพย์สิน หรือต้องการความสุข หรือทั้ง3อย่างรวมกัน ถ้าหารูปของทั้ง3คนมาได้ ก็ให้นำภาพของทั้ง3วางไว้ตรงหน้าคุณขณะทำปฏิบัติการนี้ เริ่มที่คนแรกถือภาพเขาไว้แล้วหลับตา นึกภาพตนเองได้รับข่าวดีว่าคนคนนั้นได้รับการฟื้นฟูเต็มที่ในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเป็นเวลา1นาที จะง่ายกว่ามากถ้านึกแค่ภาพตัวคุณเองกำลังได้รับข่าวดี แทนที่จะนึกภาพว่าคนป่วยกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งหรือคนที่หดหู่เศร้าสร้อยกลับมามีความสุขอีกที หรือคนที่เครียดเรื่องการเงินกลับมามีเงินมากมายอีกแล้ว และคุณจะรู้สึกตื่นเต้นและสำนึกรู้คุณมากกว่าถ้าคุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในภาพจินตนาการนั้น ลืมตาขึ้นและขณะที่ยังถือภาพถ่ายในมือให้กล่าวคำมหัศจรรย์ขอบคุณช้าๆ3ครั้ง เพื่อสุขภาพทรัพย์สินหรือความสุขของคนคนนั้น หรือหลายอย่างรวมกันอย่างที่เขาต้องการ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพ ทรัพย์สิน หรือความสุขของคนคนนั้น เมื่อเสร็จคนแรกให้ทำแบบเดียวกันกับคนถัดไป จนกระทั่งเสร็จสิ้นปฏิบัติการไม้กายสิทธิ์ด้วยการส่งสุขภาพดี ทรัพย์สิน หรือความสุขไปยังคนทั้ง3นั้น คุณอาจใช้ปฏิบัติการอันทรงพลังนี้เวลาคุณเดินไปตามถนน หรือออกไปไหนมาไหนในวันของคุณ และไปพบใครบางคนซึ่งเห็นได้ชัดว่าขาดความสุขสุขภาพที่ดีหรือทรัพย์สิน ให้นึกจินตนาการว่าคุณมีไม้กายสิทธิ์และโบกไม้กายสิทธิ์ในใจ ด้วยการขอบคุณเต็มหัวใจ ให้ทรัพย์สินสุขภาพดีและความสุขของเขา และรู้ว่าคุณได้ทำให้แรงแห่งพลังงานอันแท้จริงทำงาน การใช้การสำนึกรู้คุณช่วยคนอื่นทั้งด้านสุขภาพทรัพย์สินและความสุขของพวกเขา เป็นการกระทำการสำนึกรู้คุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงอย่างเดียวที่คุณกระทำได้ และสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในการกระทำนี้ก็คือ ทั้งสุขภาพทรัพย์สินและความสุขที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้ผู้อื่น คุณก็กำลังนำมาสู่ตนเองด้วย ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 24 ไม้กายสิทธิ์ 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เลือกคน 3 คนที่คุณห่วงใย ซึ่งกำลังต้องการสุขภาพที่ดีต้องการทรัพย์สินหรือต้องการความสุขหรือทั้ง3อย่างรวมกัน 3 ถ้าหาภาพของทั้ง3คนมาได้ ก็ให้นำภาพของทั้ง3วางไว้ตรงหน้าคุณขณะปฏิบัติการไม้กายสิทธิ์ 4 เริ่มทีละคนถือภาพเขาไว้แล้วหลับตา นึกภาพสุขภาพทรัพย์สินหรือความสุขของคนคนนั้น ว่าได้รับการฟื้นฟูเต็มที่แล้วเป็นเวลา1นาที และคุณได้รับข่าวดีนั้น 5 ลืมตาขึ้นและขณะที่ยังถือภาพถ่ายในมือ ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ช้าๆ ขอบคุณ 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 สำหรับสุขภาพทรัพย์สินหรือความสุขของคนคนนั้น 6 เมื่อเสร็จคนแรกให้ทำแบบเดียวกันกับคนถัดไป ทำตามทั้ง2ข้อจนกระทั่งเสร็จสิ้นปฏิบัติการไม้กายสิทธิ์ให้กับคนทั้ง3นั้น 7 ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้